สวัสดีค่ะ คริสตจักรไทยชนะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 นาทีมีพระพร วันนี้อาจารย์ธีรกรมาแบ่งปันพระพรให้กับเราในวันนี้นะคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ลึกซึ้งมากนะครับ ก็คือเรื่องเจ้าสาวของพระคริสต์
เจ้าสาวของพระคริสต์ฟังแล้วก็เอ๊ะ ใครกันนะ แล้วทำไมต้องเป็นเจ้าสาวด้วย
นั่นน่ะสิครับ ซึ่งเจ้าสาวของพระคริสต์ในที่นี้ก็คือคริสตจักร หรือก็คือพวกเราทุกคนที่เป็นประชากรของพระเจ้านั่นเองครับ
อ๋อ คือพวกเราทุกคนนี่เองที่เป็นเจ้าสาว
ใช่ครับ และคำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า แล้วเจ้าสาวแบบไหนล่ะ ที่พระเจ้าจะพอพระทัย
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้เลย
ครับผม ซึ่งการจะเข้าใจภาพของเจ้าสาวที่พระเจ้าพอพระทัยเนี่ย เราอาจจะต้องดูภาพเปรียบเทียบสองภาพที่ค่อนข้างจะสุดขั้วเลยนะครับ
สองภาพเลยเหรอคะ มีภาพไหนบ้างคะ
ภาพแรกก็คือ ภาพของเจ้าสาวในอุดมคติที่พระเยซูทรงเลือกไว้ทรงไถ่ไว้ ซึ่งเราจะเห็นภาพนี้ชัดจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 31 ครับ เป็นภาพของผู้หญิงที่ยำเกรงพระเจ้า
สตรีผู้ยำเกรงพระเจ้าในสุภาษิตบทที่ 31 นี้เอง
ใช่ครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลย ก็คือภาพของเมืองนิโนเว
นินเว
ครับ ในพระธรรมนาฮูมบทที่3เนี่ยพูดถึงเมืองนี้ว่าเป็นนครที่แปดเปื้อนด้วยเลือด เป็นภาพของหญิงในชุดสีแดงแห่งอัสซีเรียเลย
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ จากเจ้าสาวผู้บริสุทธิ์ กลายเป็นหญิงในชุดสีแดงที่เปื้อนเลือด
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะย้ำว่าได้พูดถึงแค่ผู้หญิงนะครับ แต่หมายถึงคริสตจักรทั้งหมดเลย ทั้งชายและหญิง เพื่อที่เราจะได้สำรวจตัวเองว่าเรากำลังเป็นเหมือนภาพไหน จะได้ไม่หลงทางไปเหมือนนินเวห์
เข้าใจเลยค่ะ งั้นก่อนที่เราจะไปดูภาพที่น่ากลัว เรามาดูแบบอย่างที่ดีกันก่อนดีกว่า แบบอย่างความรักของพระเยซูที่มีต่อเจ้าสาวของพระองค์เป็นยังไงคะ
ครับผม คือหัวใจของความรักแบบพระเยซูเนี่ยคือการสละชีวิตครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 13 บอกไว้ชัดเจนเลยว่า ไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน แต่ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือพระเยซูไม่ได้สละชีวิตเพื่อเพื่อนเท่านั้นนะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
พระองค์สละชีวิตเพื่อคนที่เป็นศัตรูด้วยซ้ำก็คือพวกเราในตอนที่เรายังเป็นคนบาปนั่นแหละครับ
โอ้โห อันนี้ลึกซึ้งมากเลยค่ะ สละชีวิตให้ศัตรู
ใช่ครับ และภาพนี้แหละครับ ที่เป็นแบบอย่างให้กับครอบครัวแล้วก็คริสตจักร ในเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 25 ถึง 27 เนี่ยบอกเลยว่า สามีจงรักภรรยาของตนเหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักร และทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร แล้วเป้าหมายของการเสียสละตัวเองของพระองค์ก็คือ เพื่อให้คริสตจักรบริสุทธิ์ ให้มีสง่าราศีไม่มีตำหนิหรือมลทินใด ๆ เลย
สุดยอดเลยค่ะ พอเห็นภาพเจ้าสาวที่พระเจ้ารักแบบนี้แล้ว เรามาดูภาพที่ตรงกันข้ามกันมาดีกว่าค่ะ
คือเมืองนีนาเวเนี่ยนะครับในประวัติศาสตร์เขาเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิอัสซีเรียเลยนะเป็นมหาอำนาจของโลกในยุคนั้นเลย
มหาอำนาจเลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมมาก การทหารการกดขี่ข่มเหงชนชาติอื่นนี่คือแบบ สุดๆเลยครับ
โห ฟังดูไม่ดีเลยนะคะ
ครับแล้วในพระธรรมนาฮูมบทที่3ข้อที่4เนี่ยพระเจ้าไม่ได้เรียกนีนาเวว่าเป็นเมืองมหาอำนาจหรืออะไรแบบนั้นนะครับ
แล้วพระองค์เรียกเขาว่าอะไรคะ
พระองค์เรียกว่าหญิงแพศยาผู้มีเสน่ห์ล่อลวงบรรดาประชาชาติครับ
ฮะ หญิงแพ้สยาเลยเหรอคะ ทำไมใช้คำแรงขนาดนั้นล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ คือเป็นการบอกว่าอำนาจของเมืองนี้เนี่ยไม่ได้มาจากความดีงามแต่มาจากการใช้เสน่ห์จอมปลอมการหลอกลวง
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าค่ะว่า2วิธีทางนี้มันต่างกันยังไงบ้าง เริ่มที่ประเด็นแรกเลยดีไหมคะ เรื่องของการตกแต่งกาย
ได้เลยครับประเด็นแรกก็คือคำถามที่ว่าเราจะตกแต่งกายด้วยความชอบธรรมหรือด้วยเสน่ห์ทางโลก
ค่ะ
สำหรับวิธีของนินาเวเนี่ย เสน่ห์ของเขาคืออาวุธเลยครับ คือความสวยงามภายนอกเสื้อผ้าแบรนด์เนมน้ำหอมแพงๆ ทุกอย่างที่ใช้เพื่อ ล่อลวงคนอื่น
ใช้เพื่อกักขังทำลายหรือหลอกลวงคนอื่นให้มาเป็นของตัวเอง
ใช่เลยครับเป้าหมายมันเป็นแบบนั้น ซึ่งผลลัพธ์ของเสน่ห์จอมปลอมแบบนี้ในพระธรรมนาฮูมข้อที่ 5-7 ก็น่ากลัวมากนะครับพระเจ้าบอกว่าจะทรงต่อสู้และเปิดโปงความน่าอับอายของเธอจะยกกระโปรงคลุมหน้าเลย
โอ้โห เป็นภาพของการประจานให้อับอายเลยนะคะ
ครับและสุดท้ายก็จะถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวเพราะความสัมพันธ์ทั้งหมดมันสร้างมาจากของปลอม
แล้วในทางกลับกันล่ะคะ วิถีของเจ้าสาวพระคริสต์ความงามที่แท้จริงมาจากไหนคะ
ความงามที่แท้จริงมาจากข้างในครับมาจากการยำเกรงพระเจ้า เหมือนในสุภาษิตบทที่31ข้อ30บอกว่าเสน่ห์เป็นของหลอกลวงแต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้าสมควรได้รับคำสรรเสริญ
ความงามที่เกิดจากการถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกสิ่งที่เราทำนี่เอง
ถูกต้องครับความงดงามที่แท้จริงคือแบบนั้นเลยไม่ใช่สิ่งที่ฉาบอยู่ข้างนอก
ชัดเจนมากเลยค่ะ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ประเด็นที่2ได้เลยนะคะ ก็คือเราเป็นผู้ให้หรือเป็นผู้รับ
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากวิถีของนีนาเวเนี่ยในนาฮูมบทที่3ข้อ1บอกเลยว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยการมุสาและของริบ
การโกหกและการปล้นชิง
ใช่ครับคือมีตัวเองเป็นศูนย์กลางเน้นแต่จะตักตวงเข้าตัวเองให้มากที่สุด ความรักแบบโลกคือการฉกฉวย
ซึ่งตรงข้ามกับหลักการของพระเจ้าโดยสิ้นเชิงเลยที่บอกว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ
ตรงข้ามกันเลยครับเพราะวิถีของเจ้าสาวของพระคริสต์เนี่ยคือการเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง ในสุภาษิตบทที่ 31 ข้อ 12 บอกว่านางทำความดีให้เขาไม่ทำความร้ายตลอดวันเวลาแห่งชีวิตของนาง
คือชีวิตของเธอมีไว้เพื่อสร้างสรรค์และทำสิ่งดีๆให้คนอื่น
ใช่ครับ จริงๆ แล้วมนุษย์เราถูกสร้างมาเพื่อเป็นผู้สร้างสรรค์และผู้ให้นะครับ
ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือถ้าเราดูในห่วงโซ่อาหารใช่ไหมครับ สัตว์ต่างๆ มันก็แค่กินเพื่ออยู่รอด แต่มีแค่มนุษย์นี่แหละที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ อย่างการทำอาหาร เราไม่ได้แค่กินวัตถุดิบ แต่เราปรุงมันขึ้นมาสร้างรสชาติใหม่ๆ เพื่อมอบให้คนอื่น
อ๋อ จริงด้วยค่ะ หรืออย่างการสร้างเทคโนโลยีต่างๆ ก็เหมือนกัน
ใช่เลยครับ ทั้งหมดคือการสร้างเพื่อให้คนอื่นได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคริสเตียนเราถึงได้รับการอวยพรและเปลี่ยนแปลงโลกได้ไงครับ เพราะเราเป็นคนที่ทำงานเกินกว่าค่าจ้างเสมอ จ้าง 5 เราทำ10
โอ้โห เป็นมุมมองที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย
ครับผม ซึ่งมันก็โยงมาถึงประเด็นสุดท้ายของเราครับ
ประเด็นที่ 3
ครับ ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้รับคำยกย่องหรือคำเยาะเย้ย
ผลลัพธ์ที่ตามมานั่นเอง
ใช่ครับสำหรับนีนาเวที่ชีวิตมีแต่การฉกฉวย เนี่ยสุดท้ายก็คือการล่มสลาย กลายเป็นที่เยาะเย้ยของคนอื่น ไม่มีใครเสียดาย
เพราะไม่เคยทำดีกับใครจริงๆ
ถูกต้องครับ แต่สำหรับเจ้าสาวของพระคริสต์ผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามเลย ชีวิตที่ทุ่มเทเพื่อคนอื่นของเธอเนี่ยทำให้ได้รับคำสรรเสริญจากทุกคนรอบข้าง
ลูกๆก็มีความสุข สามีก็พอใจ
ใช่ครับ ลูกๆในบ้านหรือก็คือสมาชิกในคริสตจักรเนี่ยก็จะมีความสุข และพระเยซูผู้เป็นศีรษะของครอบครัวก็จะพอพระทัยด้วย
เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้เราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตเรา หรือกับคริสตจักรของเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับคุณสามีทั้งหลายก็ต้องรักและเสียสละเหมือนที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักรเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนภรรยาก็ต้องเป็นผู้ช่วยที่เลิศเลอและยำเกรงพระเจ้า
ใช่ครับ และสำหรับคริสตจักร เราก็ต้องนำคุณลักษณะของภริยาดีเลิศในสุภาษิตบทที่ 31 มาใช้
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การทำงานด้วยมืออย่างเต็มใจ การลุกขึ้นแต่เช้ามืดเพื่อเตรียมอาหาร ซึ่งก็คือทั้งอาหารฝ่ายร่างกายและอาหารฝ่ายวิญญาณ การดูแลปกป้องทุกคนในครอบครัว เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือ ให้การงานของเราเป็นที่สรรเสริญ เพื่อให้พระนามของพระเยซูเป็นที่รู้จักที่ประตูเมือง หรือก็คือในสังคมวงกว้างนั่นเองครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะย้ำอีกครั้งใช่ไหมคะว่าคริสตจักรทั่วโลกก็คือเจ้าสาวของพระคริสต์องค์เดียวกัน
ใช่เลยครับ เราเป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่ได้แข่งกัน แต่เรากำลังทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อพระองค์ผู้เป็นเจ้าบ่าวของเรา
ทำให้เห็นภาพของเจ้าสาวพระคริสต์ชัดเจนขึ้นมาก และเห็นว่าเราควรจะดำเนินชีวิตยังไงเพื่อจะเป็นเจ้าสาวที่พระองค์พอพระทัยนะคะ
ยินดีมากเลยครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ค่ะ ก็หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้รับพระพรกันอย่างเต็มที่ในวันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดพระพรดีๆที่จะนำมาเล่าให้ฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่กับ 10 นาทีมีพระพรในครั้งต่อไปขอพระเจ้าอวยพรค่ะ